เพราะการศึกษาคือพื้นฐานของการพัฒนาคนของชาติ และเทคโนโลยีเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาอนาคต มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED สานต่อภารกิจความร่วมมือพัฒนาการศึกษา จัดประชุมคณะกรรมการมูลนิธิ 3 ภาคส่วน ประจำปี 2566 ผ่านระบบออนไลน์ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม และผู้บริหารจาก 12 องค์กรเอกชนผู้ร่วมก่อตั้ง ร่วมแสดงความยินดีต่อมูลนิธิที่ได้รับรางวัลค่าของแผ่นดิน พร้อมต้อนรับพันธมิตรใหม่ 3 องค์กร รวมปัจจุบันมีภาคีเครือข่ายองค์กรเอกชนรวม 50 องค์กร ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ติดตามผลการดำเนินงานและความคืบหน้าการพัฒนาของโรงเรียน CONNEXT ED ทั้ง 5,570 แห่งทั่วประเทศในปีที่ผ่านมา และร่วมหารือเสนอแนะให้มีการยกระดับเป้าหมายในแต่ละยุทธศาสตร์ เพื่อเดินหน้าผลักดันการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย ให้ก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป โดยให้เพิ่มเติมตัวชี้วัดคุณภาพโรงเรียน CONNEXT ED ทั้ง 5 ด้าน ให้ท้าทายมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก และเพิ่มประสิทธิภาพไปสู่เป้าหมายได้รวดเร็ว พร้อมส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กเข้าถึงทุกมิติความสนใจ สร้างความมั่นใจให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเกิดทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตลอดจนสนับสนุนให้มีการผสมผสานคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยี เพื่อช่วยขับเคลื่อนสถานศึกษาให้เกิดการปรับเปลี่ยนได้เร็วขึ้น สู่การพลิกโฉมกระบวนการพัฒนาการศึกษา และเพิ่มศักยภาพให้เด็กไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างยั่งยืน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED